ทุกคน วันนี้ป้าจะพาทำไส้สาคู สาคูไส้หมูนี่ป้าจะทำผัดไส้ ป้าใช้หมู 150 กรัม หมูสับ ถั่ว ก็ใช้ถ้วยหนึ่ง ประมาณขีดครึ่ง แล้วก็หัวไชโป๊ 2 ขีด หอมแดง 5 หัว หอมแดงสับ 5 หัว น้ำตาล 1 ขีด มาดูป้าผัด ผัดไส้จ้ะ ผัดหอมก่อนใส่น้ำมัน 2 ช้อนเล็กๆไม่ใส่เยอะ เอาแค่พอผัดได้ หอมแล้วใส่ หมูลงไป ผักกาด ไชโป๊หัวไชโป๊ โป๊สับ ไชโป๊หัวผักกาดเหมือนกันแหละ แล้วแต่จะเรียก แล้วแต่จะเรียก ได้ยินเสียงป้าไหมเนี่ย มันอยู่ไกลกล้องนะ อยู่ไกลกล้องก็ว่าไม่ค่อยได้ยินเสียง ตีเตามา เดี๋ยวน้ำหน่อย ใส่กระทะ ใส่ถั่ว เอาก่อนเดี๋ยวใส่น้ำตาลทีหลัง กวนให้เขาเข้ากันดีก่อน ใส่น้ำตาลแล้วมัน จะไม่เข้ากัน มันจะไม่กระจาย เขาจะไม่กระจายตัวให้เขากระจายตัวก่อน ป้าไม่ใส่ถั่วเยอะ เพราะป้าไม่ชอบเคี้ยวไม่ออก มันจะเคี้ยวไม่ออก ใส่ขีดครึ่งนึงก็เยอะเลยนะ ถ้วยนึงแล้วอะ เกลือก็ไม่ใส่เพราะว่า หัวไชโป๊จะมีรสเค็มๆอยู่แล้วเนาะ แต่ป้าจะขอใส่ น้ำปลาสักนิดนึงเอากลิ่นหน่อย กินน้อย ใส่ไปช้อน ไม่เต็ม ป้าผัดในแบบของป้านะ ไม่เหมือนใครก็ไม่ต้องว่าป้านะ เพราะป้าผัดในแบบของป้า แบบที่ป้าทำของป้า ตามใจเราไง เรา อาจจะแหวกกับคนอื่นเขาก็ได้ น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บปนก่อน น้ำตาลทราย ช้อนหนึ่ง ช้อนพูน ก็น้ำตาลปี๊บ80 กรัม 80 กรัม เดี๋ยวเราก็ชิมก่อนนะถ้ามัน ยังไม่ได้รสเราก็เพราะเดี๋ยวจะหวานไปก็ไม่อร่อยเนาะ หวานไปก็ไม่อร่อยไงมันไหม้เลยไหม ขั้นตอนจะเราชิงไหม้ก่อนเลยนะ ถ้าเราใส่น้ำมันน้อยๆจะเป็นนี้แหละ เราชิงไหม้ก้นก่อน เราจะเขี่ยนู่นเขี่ยนี่กระทะไหม้ มันหยุดมือไม่ได้มันต้องคนตลอดไง หยุดมือแล้วถั่วมันจะไหม้ไง ชิมหน่อยชิมหน่อย พอดีแล้ว เค็มๆหวานๆ ถั่วไหม้เยอะ ค่อยๆผัดไป จนกว่าจะเหนียว ผัดไฟค่อนข้างมาทางอ่อนนะ ไฟแรงไม่ได้ไหม เหนียวแล้ว จะประมาณนี้แหละ เพราะว่า เดี๋ยวพอเขาเย็นแล้วเขาก็จะเซฟตัวมาขึ้นอีก ถ้ากวนแห้งไปเดี๋ยว ปั้นยาก ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่ตักให้ดูนะก็จะรอทำเพิงให้เขาเย็น เนี่ย ขนาดนี้ใช้ได้แล้วเนี่ย ขึ้นเงาแล้วเหนียวแล้ว นะถ้าคลิปนี้ชอบถูกใจ ถ้าคลิปนี้ชอบหรือถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ